สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในตอนนี้ท้องทะเลเนี่ยก็ปกคลุมไปด้วยหมอกสีเม่าฉายที่ยืนอยู่บริเวณหัวเรือเนี่ยก็ได้กล่าวเบาๆกับนายทหารยศเซี่ยวกวนคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาโดยตอนนี้เรือรบทั้ง3ลำเนี่ยได้รับคำสั่งเนี่ยให้แล่นเลียบชายฝั่งทะเลติดตามขึ้นเหนือใช้เวลาไม่นานเนี่ยก็มาถึงเป้าหมายที่กำหนดไว้ แล้วในตอนนี้เรือทั้ง3ลำเนี่ยก็อยู่ห่างจากอ่าวต้านโจวเนี่ยประมาณสัก12ลี้ได้ แล้วเรือใบสีขาวของสำนักตรวจสอบก็จอดเทียบท่าอยู่ที่เมืองต้านโจวทางทิศใต้ แล้วในตอนนี้เรือรบทั้ง3ลำเนี่ยก็ได้เข้าใกล้เรือของสำนักตรวจสอบแล้ว แล้วปัญหาในตอนนี้ก็คือทัพเรือเจียวโจวเนี่ยรู้แล้วว่าคนที่หนีลงจากเขาต้าตงซานในตอนดึกเนี่ยคือฟ่านเสียน แล้วในตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในห้องท้องเรือด้านล่าง ฟ่านเสียนเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความวิตกกังวล คนที่อยู่บนเรือเนี่ยจะพบเห็นตัวเขา ฟ่านเสียนเนี่ยได้มองไปยังร่องหน้าต่างแล้วในใจของฟ่านเสียนเนี่ยก็นึกเป็นห่วงเรือของสำนักตรวจสอบ เพราะว่าในเรือลำนั้นเนี่ยมีลูกน้องเขาเนี่ยอยู่หลายคน แล้วในตอนนี้เรือรบทั้ง3ลำเนี่ยได้แล่นขึ้นเหนือ รักษาระยะห่างเอาไว้ แล้วก็มีอยู่หลายครั้งที่สีเม่าไฉเนี่ยคิดแล่นเรือเนี่ยเข้าฝั่ง สีเม่าไฉเองเนี่ยก็เกรงว่าถ้าเกิดว่าเขาทำแบบนี้เรือรบลำอื่นเนี่ยอาจจะสงสัยได้ ดังนั้นภายในหนึ่งชั่วยามเนี่ยฟ่านเสียนเนี่ยก็เลยหาวิธีขึ้นฝั่งเนี่ยไม่ได้ แล้วตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยก็คิดหาวิธีที่จะหลบหนีตามลำพัง แต่ว่าฟ่านเสียนเนี่ยก็นึกเป็นห่วงลูกน้องเขาที่อ่าวต้านโจวและบนเรือเนี่ยก็มีกำลังกลุ่มย่อยของหวังชีเหนียนเนี่ยอยู่บนเรือด้วย โดยคนที่ดูแลรับผิดชอบบนเรือเนี่ยก็คือหงฉางชิงนั่นเอง และในตอนนี้เรือรบของทัพเรือเจียวโจวทั้ง3ลำเนี่ยเตรียมล้อมปราบเตรียมบุกเนี่ยเรียบร้อยแล้วฟ่านเสียนเนี่ยเลยคิดว่าถ้าตัวเขาเนี่ยหนีไปลูกน้องเขาเนี่ยจะรอดได้ยังไงฟ่านเสียนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเอี้ยนเซียวอี้เนี่ยอยู่ในเรือรบทั้ง3ลำหรือเปล่า แล้วเมื่อคิดได้อย่างนั้นเนี่ยฟ่านเสียนเนี่ยก็เกิดความคับแค้นเนี่ยขึ้นมาในจิตใจ แต่ถึงแม้ว่าฟ่านเสียนจะมีความคับแค้นเกิดขึ้นมาในจิตใจเนี่ยฟ่านเสียนเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไง ความจริงแล้วเนี่ยฟ่านเสียนเนี่ยคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยโชคดีที่สุดว่าในตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยก็รู้แล้วว่าความโชคดีเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับดาบสองคม ถ้าเกิดว่าตัวเขาเนี่ยปรากฏตัวขึ้นเรือรบของสำนักตรวจสอบเนี่ยก็จะตกเป็นเป้านิ่งให้ทัพเรือเจียวโจวเนี่ยโจมตีทันที และลูกน้องเขาที่อยู่บนเรือเนี่ยก็ต้องตายหมดฟ่านเสียนเนี่ยก็แอบคิดว่าถ้าเกิดว่าเรือรบทั้ง3ลำเนี่ยอยู่ในความควบคุมของสี่เม่าไฉยังไงตัวเขาเนี่ยก็ต้องมีวิธีจัดการเนี่ยที่ดีกว่านี้ แต่ปัญหาคือเรือทั้ง3ลำเนี่ยอยู่ในความดูแลของฉินอี้ แล้วฉินอี้เนี่ยก็มอบหมายให้แม่ทัพทั้ง3นายเนี่ยควบคุมดูแลเรือแต่ละลำ แต่ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ฟ่านเสียนเนี่ยเห็นว่าเยี่ยนเสี่ยวอี้เนี่ยไม่ได้ชะล่าใจแถมมีความรอบคอบเนี่ยเป็นอย่างมาก และในตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยก็ได้นั่งอยู่ที่เก้าอี้ริมหน้าต่าง เพื่อปรับลมหายใจเข้าออกฟ่านเสียนเนี่ยก็รู้ดีว่าตัวเขาเนี่ยต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบาก เอี้ยนเสี่ยวอี้เองก็จัดกำลังบุกอ่าวต้านโจวแสดงว่าเอี้ยนเสี่ยวอี้เองเนี่ยคิดใช้ชีวิตของผู้ใต้บังคับบัญชาของฟ่านเสียนเนี่ยเพื่อบีบบังคับให้ฟ่านเสียนเนี่ยปรากฏตัวขึ้น ฟ่านเสียนเนี่ยก็คิดว่าเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยคาดเดาได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวของเขาเนี่ยซ่อนอยู่บนเรือแต่เอี้ยนเสี่ยวอี้เองเนี่ยไม่รู้ว่าฟ่านเสียนเนี่ยซ่อนอยู่บนเรือลำไหน แล้วเอี้ยนเสี่ยวอี้เองเนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะตรวจค้นโดยไม่ไว้หน้าทัพเรือเจียวโจวแล้วปัญหาในตอนนี้ของฟ่านเสียนนั่นก็คือฟ่านเสียนเนี่ยไม่รู้ว่าเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยอยู่บนเรือลำไหน แล้วฟ่านเสียนเนี่ยคิดว่าถ้าตัวเขาเนี่ยรู้เอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยอยู่บนเรือลำไหนก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยเป็นอย่างมาก แล้วในตอนนี้หมอกสีขาวเนี่ยก็ยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วลมทะเลเองเนี่ยก็ยิ่งรุนแรงแรงถึงขนาดที่ว่า พัดหมอกให้กระจายไปถึงที่ชายฝั่งได้ฟ่านเสียในตอนนี้ก็มองเห็นเรือของสำนักตรวจสอบเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วในใจของฟ่านเสียเนี่ยก็เกิดความตึงเครียดเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วแล้วฟ่านเสียเนี่ยคิดว่าถ้าตัวเขาเนี่ยขึ้นฝั่งได้แล้วต่อให้ตอนนี้เอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยบนเรือเนี่ยก็ไล่กวดตามเขาไม่ทันเนี่ยอย่างแน่นอนพูดง่ายๆคือฟ่านเสียเนี่ยก็มั่นใจในความเร็วของตัวเองนั่นแหละแต่ว่าเรือใบสีขาวเนี่ยก็สร้างความพะวงเนี่ยให้แก่ฟ่านเสียเนี่ยเป็นอย่างมากเนื่องจากฟ่านเสียนเองเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของผู้ใต้บังคับบัญชาเขานั่นเองแล้วในตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยก็คิดว่าตัวเขาเนี่ยต้องขึ้นฝั่งไปให้ได้เพื่อไปปลุกให้ลูกน้องเขาเนี่ยตื่นก่อนที่ทัพเรือของฝ่ายกบฏเนี่ยจะเข้าโจมตีและบนเรือรบทั้ง3ลำเนี่ยก็เกิดเสียงเครื่องจักรเนี่ยดังขึ้นโดยเครื่องจักรที่ว่าเนี่ยก็คือเครื่องยิงหินนั่นเองจากนั้นฟ่านเสียนเนี่ยได้ดีดนิ้วเป็นสัญญาณแล้วก็เรียกตัวสีเมาไฉมาในห้องท้องเรือจากนั้นเนี่ยก็ได้กล่าวเบาๆกับสีเมาไฉเนี่ยหลายคำโดยเนื้อหาเนี่ยเพื่อเป็นการเตรียมเดิมพันเนี่ยอีกสักครั้งแล้วตอนนี้ลักษณะเรือรบของทั้ง3ลำเนี่ยจัดเป็นรูปแบบหน้า1หลัง2โดยลักษณะเนี่ยค่อยๆโอบล้อมไปยังเรือใบสีขาวของสำนักตรวจสอบจากนั้นเนี่ยคลื่นเนี่ยก็ได้ซัดเรือรบของสีเมาไฉเนี่ยเบี่ยงเบนไปอีกทางหนึ่งเรือรบอีก2ลำเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยอะไรเขาคิดว่าสีเมาไฉเนี่ยว่างเว้นศึกสงครามมานานดังนั้นก็เลยเกิดความผิดพลาดเนี่ยในการบังคับหัวเรือแล้วด้วยความเลินเล่อเนี่ยก็มีสิ่งเซอร์ไพรส์เนี่ยเกิดขึ้นมาทันทีนั่นก็คือเรือรบของสีเมาไฉเนี่ยได้โจมตีเรือรบที่อยู่ด้านข้างสีเมาไฉเนี่ยได้เปิดฉากยิงหินเนี่ยใส่ทันทีแน่นอนว่าเมื่อยิงหินไปแล้วเนี่ยก็มีคนเนี่ยล้มตายไปเป็นจำนวนมากแล้วจากนั้นเนี่ยสีเมาไฉเนี่ยได้ออกคำสั่งให้ยิงธนูซึ่งธนูที่ว่าเนี่ยก็คือธนูเพลิงนั่นเองซึ่งเรือรบลำที่โดนหินเนี่ยแน่นอนว่าเจอธนูเพลิงของสีเมาไฉเข้าไปเนี่ยก็ไหม้กลายเป็นตอตะโกทันทีแต่ในตอนนี้สีหน้าของสีเมาไฉเนี่ยก็เกิดความสับสนขึ้นมานั่นก็เป็นเพราะว่าคนที่อยู่บนเรือลำนั้นเนี่ยก็ต่างเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ยทั้งสิ้นแล้วในตอนนี้สีเมาไฉเนี่ยคิดว่าคนของสำนักตรวจสอบที่อยู่บนเรือใบสีขาวเนี่ยก็น่าจะรู้ตัวแล้วแล้วในตอนนี้สีเมาไฉเนี่ยก็ได้สั่งให้ลูกน้องเขาเนี่ยยิงธนูยักษ์เนี่ยไปยังเรือใบสีขาวของสำนักตรวจสอบแล้วก็เชื่อมเรือทั้งสองลำเนี่ยเข้าด้วยกันกำลังกลุ่มย่อยของหวังฉีเหนียนเนี่ยเห็นว่ามีเรือรบเนี่ยยิงธนูยักษ์เนี่ยใส่เรือของตัวเองแล้วก็มีเชือกเนี่ยขึงเชื่อมต่อเอาไว้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เลยคิดว่าจะตัดเชือกเนี่ยออกแล้วเนี่ยก็มีธนูเนี่ยยิงแหวกอากาศเนี่ยออกมาดอกนึงซึ่งธนูเนี่ยเป็นธนูถ่ายทอดคำสั่งแล้วเมื่อมีธนูถ่ายทอดคำสั่งออกมาเนี่ยคนของสำนักตรวจสอบเนี่ยก็ได้สละเรือทิ้งทันทีแล้วสาเหตุที่คนของสำนักตรวจสอบเนี่ยถอนตัวออกไปนั่นก็เป็นเพราะว่าหน่วยสอดแนมสังกัดตึกที่8ของสำนักตรวจสอบเนี่ยมักจะฟังคำสั่งจากลูกธนูถ่ายทอดเนี่ยอย่างเคร่งครัดโดยที่ไม่มีการถามเหตุผลเนี่ยเลยแม้แต่นิดเดียวดังนั้นพวกเขาเนี่ยจึงชิ่งเนี่ยออกไปได้อย่างรวดเร็วฉากเนี่ยก็ตัดมาที่สีเมาไฉแววตาของสีเมาไฉเนี่ยก็มีความหวาดหวั่นเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วนั่นก็เป็นเพราะว่ายังมีเรือรบของทัพเรือเจียวโจวเนี่ยเหลืออยู่อีกหนึ่งลำแล้วเรือรบลำนี้ก็ทอดขวางอยู่ระหว่างเรือรบของสีเมาไฉกับเส้นชายฝั่งทะเลที่สีเมาไฉกังวลอีกอย่างนั่นก็คือเรือรบลำนั้นเนี่ยได้เตรียมเปิดฉากเนี่ยเข้าโจมตีแล้วก่อนหน้านี้สีเมาไฉเนี่ยได้สั่งให้ระดมยิงทั้งก้อนหินแล้วก็ธนูเพลิงบนเรือเขาเนี่ยออกไปจนหมดแล้วแล้วตอนนี้เมื่อสีเมาไฉเห็นว่าเรือรบฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเปิดฉากโจมตี ตัวของสีเม่าไฉเนี่ยก็เลยมีปฏิกิริยาแรกขึ้นมาทันที นั่นก็คือสีเม่าไฉเนี่ยได้สั่งให้หันหางเสือกลับแล้วขณะที่สีเม่าไฉเนี่ยได้ออกคำสั่งอยู่เนี่ยมีลูกธนูลูกนึงเนี่ยยิงสวนเข้ามาแต่ในขณะที่ลูกธนูลูกนี้จะพุ่งใส่สีเม่าไฉก็ปรากฏว่ามีเท้าข้างหนึ่งเนี่ยได้ถีบเข้าใส่สีเม่าไฉก่อนสีเม่าไฉเองเนี่ยก็กระเด็นไปไกลไปกระแทกกับกาบเรือเนี่ยจนแตกออกมาเลยทีเดียว แล้วการที่มีคนถีบเข้าใส่สีเม่าไฉเนี่ยก็ทำให้สีเม่าไฉเนี่ยรอดพ้นหวุดหวิดจากลูกธนูลูกนี้ ความแรงของลูกธนูดอกนี้ทำให้ลูกน้องของสีเม่าไฉเนี่ยตายไปถึง5คนก็ต้องบอกว่าลูกธนูลูกนี้ทะลุทะลวงผ่านร่างคนเนี่ยได้อย่างง่ายดายโดยคนที่ตายเองเนี่ยก็ไม่รู้ตัว ดังนั้นสีเม่าไฉเนี่ยก็ได้อุทานมาว่านี่มันเป็นธนูเทพเยี่ยงไรฟ่านเสียนในตอนนี้ก็ถอนเท้าออกจากร่างของสีเม่าไฉแล้วฟ่านเสียนก็คิดว่าตัวเขาเนี่ยเดิมพันแพ้กับเอี้ยนเสี่ยวอี้เรียบร้อยแล้ว และเมื่อฟ่านเสียนเนี่ยรู้ว่าร่องรอยของเขาเนี่ยได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วฟ่านเสียนเนี่ยก็ได้มองไปยังเรือรบของเอี้ยนเสี่ยวอี้ก็มองดูเอี้ยนเสี่ยวอี้ในชุดเกราะหนังสีดำถือคันธนูอยู่ที่หัวเรือและเมื่อฟ่านเสียนเนี่ยรู้ว่าร่องรอยของตัวเองเนี่ยถูกเปิดเผยออกมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยฟ่านเสียนเนี่ยเลยถอดชุดของทหารเรือออก และเมื่อเปลี่ยนชุดแล้วฟ่านเสียนเนี่ยได้เหลียวไปมองสีเม่าไฉซึ่งลักษณะของสีเม่าไฉในตอนนี้ก็คือหูซ้ายเนี่ยขาดออกไปเพราะความแรงของลูกธนูเอี้ยนเสี่ยวอี้นั่นเองแล้วใบหน้าของสีเม่าไฉเนี่ยก็เต็มไปด้วยเลือด จากนั้นฟ่านเสียเนี่ยก็ได้ไต่เชือกเนี่ยไปยังเรือใบของสำนักตรวจสอบ โดยลักษณะเนี่ยเป็นการถลายจากเรืออีกลำหนึ่งเนี่ยไปยังเรืออีกลำหนึ่งแต่ระหว่างที่ฟ่านเสียนเนี่ยได้ถลายไปนั้น ก็ได้มีลูกธนูดอกหนึ่งเนี่ยยิงเข้ามา แต่ลูกธนูเนี่ยไม่ได้ยิงไปที่ร่างของฟ่านเสียน ลูกธนูเนี่ยยิงไปที่เชือกที่ฟ่านเสียนใช้ไต่อยู่ ซึ่งแน่นอนว่าคนยิงเนี่ยก็ยิงได้แม่นยำจริงๆ เชือกที่ฟ่านเสียนได้ไต่หรือว่าถลายไปเนี่ยได้ขาดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วในตอนนี้เอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยก็ได้รั้งคันธนูกลับมาแล้วก็มองดูเรือรบของเขาเนี่ยพุ่งชนเรือใบของสำนักตรวจสอบ ส่วนฟ่านเสียนเองเนี่ยก็ได้มาถึงที่เรือใบของสำนักตรวจสอบเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เมื่อมาถึงเรือใบของสำนักตรวจสอบแล้วเนี่ยฟ่านเสียนเนี่ยก็พุ่งตรงไปยังท้องเรือทันที แล้วในตอนนี้ฟ่านเสียนเนี่ยก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บไหมแม้แต่เรือที่ไล่กวดตามมาเนี่ยตามมาทันแล้วหรือยังฟ่านเสียนในตอนนี้คิดว่ายังไงเนี่ยก็ต้องเว้นระยะจากลูกธนูของเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยเอาไว้ก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยฟ่านเสียนได้ยกเท้าถีบไปที่หีบใส่เงินขนาดใหญ่เนี่ยหีบหนึ่งแล้วด้วยความแรงในการถีบของฟ่านเสียนเนี่ยก็ทำให้หีบใส่เงินเนี่ยแตกกระจายออกมาเลย แล้วตอนนี้เงินเนี่ยก็เกลื่อนกลาดเต็มห้องเนี่ยไปหมด แล้วหลังจากที่กล่องแตกแล้วเนี่ยฟ่านเสียนเนี่ยก็ได้เห็นหีบหนังสีดำเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วเราเนี่ยก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับว่าฟ่านเสียนเนี่ยจะใช้หีบหนังสีดำเนี่ยทำอะไรต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้เราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณา แต่ถ้าอยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วม donate ให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ